เสน่ห์ของอันคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีหยังก็แบ่งปันกัน บางอย่างก็ได้ น้ำใจนะมันดีกว่าอย่างอื่นพี่น้อง เฮามีน้ำใจต่อกัน หยังก็ได้ พี่น้อง ได้หลายละ เกือบเต็มตุกพู้น ทั้งเขียดโม่เขียดน้อย มื้ออื่นถ้ารับชมเด้อว่าสาวลาวสิเฮ็ดเมนูหยัง ไป เมือเฮาบัดนี้ สบายดีจ้าพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เปิดคลิปมาก็ขีดโคกโกโก้เก๊กๆ หนีละหนีได้ หายได้มื้อนี้นะ ปูนฝนมีดใส่ละบัดนี้ มาพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับปลาคือเก่าเฮา ขีดอันโคกกับมีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเนาะ <laughs> นี่ แม่นหยังล่ะ <laughs> ได้หยังกินล่ะมื้อนี้ เขียดพี่น้องเอ้ย นี่ฝีมือสาวลาวล้วนๆ ไปหาจับเอาพู้น หลายบ่ บักกะหลาย เขียดอีโม่ก็บักกะหลายพู้น เก่งบ่ หากินหมานบ่ หากินหมานเนาะเฮา นี่ สาวลาวเห็นแล้วเขียดขาคำ เมนูเขียดภาคที่ 2 เด้อ แต่ว่าบ่เฮ็ดคือเก่า อันนี้เอามาเอาะ เห็นบ่พี่น้อง เขียดขาคำอันนี้ อันนี้จะเอิ้นถืกเขียดขาคำแม่นบ่ สาวลาวเอิ้นถืกแล้วบ่ อันนี้เขียดน้อยเป็นเขียดตาแอกเนาะ อันนี้เขียดขี้โม้ดอกอันนี้นะ นั่นแหละ เฮาสิเอาะใส่ผักขี้ขม หรือว่าผักดังขม ผักไฮไก่ที่เฮาไปเก็บมานี่ล่ะ แนวกินนี่บ่อึดบ่อยากพี่น้อง อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าเฮาดุหมั่น ถ้าเฮาบ่ขี้คร้าน มันกะบ่อึดแต่แนวกินดอกพี่น้อง บางอย่างก็บ่จำเป็นต้องซื้อเนาะ เฮาก็หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนา หรือว่าตามฤดูกาลหั้นแหละ บางอย่างกะนี่แหละ ค่ำนี่ก็ประหยัดอันเงินไปได้หลาย เพราะว่านี่ก็ไปเก็บมา อันนี้ก็ไปเก็บมาอยู่ทุ่งนา เป็นหม่องทำมาหากินเฮานี่พี่น้อง ซื้อเพิ่นนี่ โอ้ย เบิดหลายอยู่นี่ เพราะว่าเพื่อสิได้เนาะ แต่ละโตเนาะ คุบจนเจ็บหลังเจ็บเอว เอ้า เว้าหลาย มา เฮาสิมาล้างอะไรเด้อพี่น้อง นี่สาวลาวลวกแล้ว ลวกมา ก็สิอันมาคั่วขี้เพิ่นออก เอาขี้เพิ่นออกเด้อพี่น้องเด้อ เขียดหมูนะ เขียดน้อยนะบ่ต้องเอาออกก็ได้ ถ้าไผย้านแยะก็เอาออกก็ได้ ส่วนมากมันก็บ่ได้แยะดอกพี่น้อง ตัวใหญ่เฮาก็จั่งเอาออก นี่เขียดทราย นี่เขียดทราย นี่อัน ล้าง แม่เพิ่นว่าตัวน้อยเอาเขียดตีปาก จั่งเว้าเป็นว่าซั่น เว้าค้าขายเก่งว่าซั่น โอ้ จักเว้าค้าขายเก่งหรือว่าให้ด่าเก่งก็บ่ฮู้ละนี่ เว้าบ่หยุดบ่เซาบัดนี้ นั่น อย่าจื่อ เป็นนำขี้แมงวันนี่ก็บ่จักแหละ บ่เกี่ยวกับเขียดดอก <laughs> นี่ก็เอาเขียดมาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเขียดหมูก็บางตัวก็มีไข่เด้อพี่น้อง นี่แหละ ฤดูกาลทำมาหากินเฮามาฮอดแล้ว <laughs> บางคนก็สิบ่เชื่อ บ่เชื่อดอก จะไปซื้อมา มีหลักฐานอยู่ <laughs> ถ้าบ่เชื่อนะ หลักฐานตอนไปจับอยู่ อ่านคอมเมนต์แต่ละคน สาวลาวก็ม่วนไปนำล่ะพี่น้องเอ้ย มีกำลังใจ <coughs> เอื้อยอ้ายแต่ละคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชม เพิ่นก็มาคุยนัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ฮักแพงแบ่งปันกันคือพี่คือน้องนั่นแหละพี่น้อง อ่านคอมเมนต์กะสาวลาวกะม่วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปสู้ต่อไปเนาะ ทุกคนก็คือกันละ ให้มีกำลังใจคือกันเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีเอื้อย มีอ้ายบ่ <laughs> ซุมอ้ายๆ เพิ่นหลงทางเข้ามาเนาะ <laughs> หลงเข้ามาได้ แต่ว่าอย่าหลงเข้ามาด่ากันเด้อล่ะ ถ้าว่าแม่นไผหลงเข้ามาแล้วกะให้อยู่นำสาวลาวเนาะ กะหลงอยู่นี่แหละ หลงอยู่นำกันนี่แหละ หลงเข้ามากับ หลงเข้ามาช่องนี้นะพี่น้อง บ่มีมื้ออดตาย <laughs> อิ่มแน่นอนนี่ หลงเข้ามาช่องนี้ ช่องนี้บ่แม่นเปิดจงเปิดใจหยังดอก ช่องเปิดอันติบข้าว เปิดหม้อแหกตะกะปุพี่น้องเอ้ย อิ่ม หลงเข้ามาช่องนี้นะ อิ่มแน่นอน บ่ต้องห่วงนี่ พาเฮ็ดแต่แนวกินแซ่บๆ นี่ ช่องนี้แบบบ่ต้องห่วงว่าสิอดตาย <laughs> เข้ามาเลย ใผหลงเข้ามาแล้วกะฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันฮักแพงแบ่งปันกัน ถึงว่าบ่อันแม่นอันช่องที่ใจต้องการกะฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า ฮักแพงกันได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่องนี้กะเป็นช่องน้อยๆ ช่องบ้านๆ เฮ็ดแนวกิน มีแต่เฮ็ดแต่แนวกินแหละแต่ละมื้อนะ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า หลงเข้ามาช่องนี้นะ ตุ้ยแน่นอน <laughs> หลงเข้ามากะคุยนัวหัวม่วนกันได้พี่น้องเอ้ย ฮักแพงกันคือพี่คือน้องกันเนาะ มีหยังกะมาเว้าโอ้ลมกันได้หั้นแหละ บ่อันนั้น บ่ซีเรียสช่องนี้นะ เป็นช่องที่พาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะ คุยนัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกันคือพี่คือน้องเด้อ โอ้ เขียดก็ยังขาค้ำเบิ่งพี่น้อง เอาไปขายเบิ่ง <laughs> ขาค้ำของแท้ อันนี้เขียดขาค้ำของแท้ อันนี้ไปจับมาอีกนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้นะ มันเริ่มมีแล้วเนาะ นี่ละ เอาขี้ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาเอาะ พี่น้องใส่ขี้เขียดแล้วล่ะ ตัวน้อยๆ ก็ใส่ <laughs> เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เพื่อสิได้กิน บ่ได้ธรรมดาเด้อ มาเฮาก็มาซ้อมผัก ผักด่างขมไว้ใส่ เข้ากันอำลำแท้เด้อพี่น้อง กิ้งอลุ่มอลุ่มลงภูเลยเด้อนะ <laughs> อันมีคนสงสัยสาวลาวมาเนาะ เพิ่นถามว่า สาวลาวอีหยังอันคือลงคลิปได้มื้อละสองคลิปหั้นนะ อันบ่มีอันเวียกอย่างอื่นเฮ็ดบ่ เพิ่นถามมาดีดอก นี่บ่ได้อิหยังดอก สาวลาวก็มีอยู่เวียก แต่ว่าบ่ได้มีหลายเนาะพี่น้อง ก็คือที่ว่าอันคนมาใหม่เพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ สาวลาวก็ทอดแคบหมูส่งอาทิตย์ละเทื่อ บางเทื่อก็มีสั่งมาเพิ่ม มีแบบพิเศษมาก็ไปส่งเพิ่นก็แค่นั้นแหละ อาทิตย์หนึ่งนะ บ่ได้อันนั้น ส่วนมากก็จะเป็นส่งเป็นวันเสาร์ เพิ่นอาทิตย์หนึ่งเพิ่นจั่งหมดนะ บางฮ้านก็ได้ ทอดก็บ่ได้โดนได้พี่น้อง ทอดชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กรอกใส่ถุง แล้วก็เฮ็ดบ่ได้หลายเนาะ มันก็ตามจำนวนร้านค้าที่เฮาไปส่งหั้นล่ะ บางฮ้านเพิ่นก็เอาน้อย บางฮ้านเพิ่นก็เอาหลาย แล้วแต่ เฮาก็ไปส่งพอได้ใช้ได้จ่ายพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเวียกหยังอย่างอื่นหยังหลายดอก กะยามว่างกะไปฮับเอาหมากเผ็ดอยู่ตลาดนั้นมาเด็ดควั่น กะอันนี้กะบ่ได้มีทุกมื้อเด้พี่น้อง กะ ບາງມື້ກໍມີ ບາງມື້ກໍບໍ່ມີ ກໍເພິ່ນນັ້ນຈ້າງກໍໃຫ້ເປັນກິໂລຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ຫຼາຍດອກ ໄດ້ເທື່ອລະເລັກລະນ້ອຍ ພໍໄດ້ຊື້ໝາກເຜັດແປ້ງນົວນີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ. ນັ້ນແຫຼະ ວຽກສາວລາວກໍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີທຸກມື້ຫັ້ນນະ. ທີ່ວ່າເຮັດຄລິບນີ້ກໍສອງມາກໍສາວລາວເປັນຊ່ອງໃໝ່ເນາະ ເຮົາຕ້ອງການໃຫ້ມີຄລິບຫຼາຍໆ ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ລົງສະໝ່ຳສະເໝີຈັ່ງຊີ້ນະ ສາວລາວກໍເລີຍເລັ່ງເຮັດແບບເຊົ້າແລງ ກໍເລີຍ ແຕ່ວ່າເຮັດຜູ້ດຽວຄືໄດ້ເຮັດໄດ້ສອງຄລິບ ເພິ່ນວ່ານະ ຕັດຕໍ່ເອງເຮັດເອງກໍແມ່ນຢູ່ ທຸກມື້ນີ້ກໍແອັບຕັດຕໍ່ມັນຫຼາຍ ເຮົາກໍຕັດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ດົນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດກໍໄຄແຕ່ມີຫຼານມີພໍ່ເພິ່ນຊ່ວຍຖ່າຍໃຫ້ ເຮົາກໍມາຕັດຕໍ່ມາຕອບຄອມເມັນເອງ ເພາະວ່າເຮັດຄລິບນີ້ທີ່ເພິ່ນວ່າມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ກໍແມ່ນບໍ່ໄດ້ງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອທີ່ໄດ້ຄລິບໜຶ່ງ ແຕ່ສາວລາວກໍຕ້ອງເຮັດ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຊ່ອງໃໝ່ ເຮົາຕ້ອງການໃຫ້ມີຄລິບຫຼາຍ ເພາະວ່າໄດ້ຄລິບນັ້ນຄລິບນີ້ຢ່າງເລັກລະນ້ອຍຕື່ມກັນນະພີ່ນ້ອງ ລາຍໄດ້ນະ ເພື່ອເພິ່ນເບິ່ງຄລິບນັ້ນຄລິບນີ້ຕື່ມກັນ ສາວລາວເລີຍຕ້ອງເລັ່ງເຮັດ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຊ່ອງໃໝ່ ແບບວ່າຊ່ອງສາວລາວມັນຜ່ານເກນສ້າງລາຍໄດ້ນັ້ນໄວ ມັນກໍເລີຍມີຄລິບໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສາວລາວເຮັດເດືອນໜຶ່ງມັນກໍຜ່ານເກນໄປເລີຍນະ ກໍເລີຍແບບມີຄລິບໜ້ອຍດຽວ ກໍເລີຍຕ້ອງເລັ່ງໃຫ້ມັນຫຼາຍໆ ຄືຊ່ອງເພິ່ນ ເພາະວ່າຖ້າວ່າມັນຫຼາຍແລ້ວ ສາວລາວກໍຊິລົດລົງ ເພາະວ່າເຮັດຄລິບມັນບໍ່ໄດ້ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ກໍເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍສູ້ນະ <laughs> ສູ້ເພື່ອພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງສູ້ເຖິງຈະຊະນະ <laughs> ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືເຫດຜົນ ເພິ່ນບອກໃຫ້ລົງຄລິບດຸໆເດີ. ສາເຫດທີ່ວ່າເຮັດຄລິບລົງຄລິບມື້ໜຶ່ງສອງເທື່ອນະພີ່ນ້ອງ ກະແບບຊ່ອງສາວລາວນະ ເປັນຊ່ອງທີ່ເຮັດແນວກິນ ແບບວ່າເຮົາເຮັດເຊົ້າທ່ຽງ ເຊົ້າທ່ຽງວ່າຊັ້ນ ເຊົ້າແລງຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ແບບວ່າເຮົາເຮັດກິນທຸກມື້ຢູ່ແລ້ວ ເຊົ້າແລງ ເຊົ້າແລງຢູ່ແລ້ວ ສາວລາວກໍເລີຍໄດ້ຖ່າຍລົງໃຫ້ເອື້ອຍອ້າຍໄດ້ເບິ່ງ ເພາະວ່າປົກກະຕິເຮົາກໍເຮັດຢູ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່ ເຮົາກໍເລີຍແຄ່ວ່າຈັບກ້ອງມາຖ່າຍ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດຢູ່ແລ້ວ ເຮັດກິນຄູ່ມື້ຢູ່ແລ້ວຫັ້ນແຫຼະ. ສາເຫດກະຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າມັນແຈ້ງເຕືອນດຸກະຢ່າຟ້າວລຳຄານກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສາວລາວເລັ່ງເຮັດຄລິບແລ້ວຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າຄລິບສາວລາວໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ມັນໜ້ອຍນະ ເລີຍເລັ່ງໃຫ້ທັນເອື້ອຍອ້າຍຊ່ອງອື່ນເພິ່ນ ກໍນັ້ນແຫຼະ. ສາເຫດກໍຄືເປັນຊ່ອງເຮັດແນວກິນເນາະ ຊ່ອງເຮັດອາຫານ ເຮົາເຮັດກິນປົກກະຕິຢູ່ແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍແບບໄດ້ຖ່າຍລົງດຸຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍໄດ້ປຽບຕົງນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ເດັດຜັກນາງຕູ້ໃສ່ ເອົາຜັກໄປລ້າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາເຮັດເອາະບາດນີ້.
พี่น้อง มาเริ่มเอาะเริ่มอ่อม ทุบหัวสิงไคใส่ มาตำหอมแดงใส่พี่น้อง เฮ็ดให้กินดุ เข้ามาช่องนี้บ่อดตายแน่นอน <laughs> ถ้าว่าไผหลงเข้ามาก็แวะมากินข้าวกันเด้อ จั่งไป <laughs> เฮ็ดให้กินตลอดเด้ เปิดหม้อเปิดแหกแต่กระปุ เปิดติบข้าวติบน้ำตลอดช่องนี้ จนตุ้ย เจ้าของช่องก็ได้ หลักๆ ชีวิตคนเฮาก็หยังกินพี่น้องเอ้ย อันดับแรกมานะ หาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้องเนาะ ถ้าบ่กินสิใหญ่เป็นคนบ่ ก็ต้องกินก่อนแหละอันดับแรก มันจั่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องใส่พี่น้อง กินเฮาก็แบบนี้แหละ แนวผัดแนวทอดนะบ่ค่อยปานใดดอก แนวเอาะแนวอ่อมแนวแกงนี่หลายโพด บ่ค่อยกินแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ย้อนเฮ็ดแต่แนวมักแหล้ว มันจั่งตุ้ยแต่ละเทื่อนี่ อาหารบ้านนาแบบนี้ บ้านนาของแท้ เขียดก็มาแต่ทุ่งนา ผักก็มาแต่ทุ่งนา นี่พี่น้อง อันใดแบบเฮาพอหากินได้บ่ต้องซื้อ มันก็ดีนะ เฮาจั่งประหยัดค่าใช้จ่ายไป เพราะว่ารายได้เฮาบ่ได้มีหลายเด้ อันใดแบบหาได้ก็บ่ต้องซื้อ ประหยัดไปคาบหนึ่ง <laughs> มาปรุงของมัน แป้งนัว ปลาแดก ให้รสดีจักหน่อยเนาะ พอ ปลาแดกดิบจักหน่อยก่อนนะ มันจั่งหอม เอา พอ เขียดลงไปเลยพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เขียดเฮา แกงเพื่อข้างบ้านข้างเฮือน แบ่งให้เพิ่นนำ เฮาเฮ็ดหลายกะกล้าบ่กินบ่หมด เพิ่นเฮาก็แบ่งพี่แบ่งน้องล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มันอันหยังเกาะ เสน่ห์ของอันคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีหยังก็แบ่งปันกัน บางอย่างก็ได้ น้ำใจนะมันดีกว่าอย่างอื่นพี่น้อง เฮามีน้ำใจต่อกัน หยังก็ได้ เขียดเฮาก็สุกแล้ว ใส่ผักขี้ขมลงไปกับผักนางตู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่หลายๆ โลด มันยุบลงมาได้น้อยเดียวเนาะ ผักอันนี้นะ มันอ่อนอยู่ บ่ขมแฮงดอก ขมพอดีแซ่บ ขมเป็นยาเนาะพี่น้อง ผักธรรมชาติเฮานี่บ่มีสารพิษหยัง กินแล้วก็ได้สุขภาพ ได้ความอิ่มพร้อม นี่ ให้ผักยุบก่อน ฝาหม้อก็จักไปไสพี่น้อง ไผมาลักฝาหม้อข่อยบุ หาบ่เห็น หาฝาหม้อบ่เห็น มีคนลักแท้ๆ เดือนแห่งความรักนี่ ลักอย่างเดียว ลักเป็ด ลักไก่ ลักรถถีบห้างข่อย รถถีบห้างก็ไปลักได้พี่น้อง ลักไปขายให้เวียด ขายเวียดเลย รถถีบห้างเขาก็เอา บ่สนนะ ลักอย่างเดียว คนลักนี่ก็ได้ เอา ถ้าผักสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะมาใส่ข้าวคั่วกัน จักหน่อย จักหน่อย ใจเย็นๆ พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเด้อบัดนี้เด้อ ผักเฮายุบละนะ สิหมดเลย กินดีคัก ข้าวคั่วนี่ก็ได้ สิได้ตำใหม่แล้วพี่น้อง ตำเองมันจั่งหอม ซื้อเพิ่นมันบ่ค่อยหอม อ้าว ไผมักข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือก็ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลาวมักใส่ข้าวคั่ว มักไผมักมันเด้อ แนวอยู่แนวกินนี่ก็ได้ สูตรไผสูตรมันพร้อม คนหลายเขียดมุ่นบ่ละ เอามาซิม แซ่บบ่แหละ ดมกลิ่นก็ฮู้ แม่นบ่น้อ บ่แม่นลอยซิม ว่าสิไป <laughs> ฮู้ดีหลาย ขมอำลำ แซ่บ เอาล่ะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว มา ปรุง ฮึบ นี่ หอมตวดๆ สามหมู่บ้าน พี่น้อง แล้วล่ะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง นี่ เขียดน้อยเฮา แกงเขียดอีหลีอีหลอเด้ บ่แม่นวิญญาณเขียดเด้ เพราะว่ามันได้หลายนะพี่ <laughs> คักขนาด ขมอำลำ อำลำ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ไอ้ชายที่หลงเข้ามากันนี่แหละ หลงอยู่นี่ไปโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่แม่นต้องเปิดใจกับเปิดเต็มข้าวเต็มน้ำแล้วมันจั่งอิ่ม นี่แหละ อิ่มแน่แท้แน่นอน ครับ เบ้อ แซ่บขนาด โอ้ ไผสิเอาเขียดอันผัดกะเพราก็ได้พี่น้อง คักคือกัน เอาละ ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะพี่น้องกะ ทุกกำลังแรงใจที่ส่งเข้ามานำพี่น้องกะ สาวลาวกะดีใจแล้วกะมีกำลังใจนำพี่นำน้องนี่แหละ นั่นแหละ ฮักแพงกันไปโดนๆ เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เด้อ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่กะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี